สวัสดีจ้า มื้อนี้เราจะพาไปเดินออกกำลังกายเนาะจ้ะข้างทะเลสาบ ดูบรรยากาศดีๆ ไปพร้อมๆกันเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เราก็ได้มาเที่ยวทะเลสาบใกล้บ้านเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เป็นวันหยุด คนก็ออกมาหลายมาย่างออกกำลังกายจ้ะ ย่างออกกำลังกายย่างอาบแดดเนาะจ้ะเนาะ ส่วนมากก็บ่ใส่หน้ากากนะจ้ะเพราะว่า คนแถวนี้เขาเจ้าบ่ย้านกันจ้า ชมวิวไปพร้อมกันจ้า มื้อนี้แดดดีจ้ะคนหลาย มาย่างออกกำลังกาย นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นเรือไว้ทะล่องแม่น้ำเป็นเขตหมู่บ้านเขาหมู่บ้าน อันนี้ก็เป็นเรือ ชาวประมงเนาะจ้ะหาปลา อันนี้จะเป็นเรือ ล่องแม่น้ำ คนหลายจ้ะมื้อนี้เพราะว่าเป็นวันหยุดวันเสาร์ จ้ะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคนก็ เต็มร้านอาหารเนาะจ้ะ
Ich kann schon sagen, das ist ja was Birmingham war so alt, gefällt mir auch so. Klein.
อันนี้ก็เป็นเรือ นี่เรือโดยสารเนาะจ้ะ ตอนนี้เราก็ได้เดินจากอันอีกหมู่บ้านหนึ่งมาอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เป็นหมู่บ้านที่ ติดต่อกันมานี่จ้ะ เดินออกกำลังกายเดินชมวิวไปจ้า ดอกไม้เขาเจ้าก็ปลูกงามเนาะจ้ะ ดอกไม้ก็งาม อันนี้จะเป็นวิวข้างหลังที่เราเดินมาแล้วเนาะจ้ะ นี่ก็จะเป็นมีเป็ด ลอยน้ำเล่น ย่างไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เดินอาบแดด แดดกำลังดี ใกล้จะเข้าหน้าร้อนเต็มตัวแล้วจ้ะ เราก็ได้เดินมาตั้งแต่พุ่นแล้วเนาะ อ้อมมาเรื่อยๆเนาะจ้ะอ้อมมาอ้อมมาก็มาถึงนี่ อันนี้ก็จะเป็นบาร์ให้คนนั่งจิบกาแฟดื่ม ย่างไปเรื่อยๆเนาะจ้ะก็จะมีชิงช้าสวรรค์ เผื่อผู้ใดอยากขึ้นไปชมวิวนะจ๊ะขึ้นไปชมวิวข้างบน อันนี้ก็เป็นเรือโดยสารเนาะจ้ะจากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง รอบๆอันทะเลสาบนี่เนาะจ้ะเนาะ พุ่นนะจ้ะที่เราเดิน จากพุ่นละจ้ะที่เราเดินผ่านมา มันก็เป็นบาร์อีกนะจ้ะเป็นร้านอาหารเป็นบาร์ อาบแดดเล่นน้ำแน่เนาะจ้ะ แต่ว่าน้ำก็ใสเป็นตะเล่นอยู่ น้ำใสดีจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแคมปิ้งจ้ะบ้านเฮาก็สิว่าบังกะโลหรือว่ารีสอร์ทน่ะเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ติดกับทะเลสาบเลยจ้ะ ก็จะเป็น เรียงๆกันแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ เรียงกันไปยาวจ้ะ ติดกับ ทะเลสาบที่เฮาเดิน ข้างในก็จะเป็นแคมป์อันรถบ้านน่ะเนาะจ้ะที่ข้างหน้านี่ก็จะเป็นแคมปิ้ง หรือรีสอร์ทหรือบังกะโลบ้านเฮาน่ะเนาะจ้ะ แบบนี้ เป็นร้านอาหารร้านไอศกรีม นี่ก็เป็นเรือ ล่องทะเลสาบเนาะจ้ะเนาะ เป็นร้านอาหาร มื้อนี้เฮากับพาชมวิวแล้วเนาะจ้ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะคลิปนี้สวัสดีจ้า